สำหรับช่วงนี้เนี่ยเราไปดูคู่ใหญ่ๆกันบ้างครับ วันนี้คู่น่าสนใจที่สุดของผมเนี่ยครับตกที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับระหว่างไมนซ์ศูนย์ห้าครับที่เปิดบ้านเจอฮอฟเฟนไฮม์นั่นเองทุกคนครับ วันนี้เนี่ยมีโอกาสมากๆจริงๆเนี่ยครับเพราะว่าคู่นี้เนี่ยมันคือบอลแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเล่นบ้านใครบ้านมันครับแต่ว่าผลงานปีนี้เนี่ยของไมนซ์ครับแต่ออกสตาร์ทยันตอนนี้เนี่ย ต้องบอกว่าครับมาตรฐานแบบนี้จริง ๆ แล้วมันมันต่อใครไม่ได้หรอกครับทุกคนครับ ซึ่งเกมวันนี้ที่ต่อมาเนี่ยก็ต่อไม่สุดคล้ายๆเหมือนจะเป็นบอลกำแพงแปดแต่ก็ไม่ใช่ครับด้วยระดับคะแนนที่สูงผลงานโดยรวมและฟอร์มตอนนี้ที่ไม่ได้โดดเด่นมากครับ จึงมีโอกาสที่สูงที่สุดวันนี้เต็มที่ก็อย่าแย่แพ้คาบ้านตัวเองแล้วกันครับทุกคนครับ วันนี้ถ้าไปดูฟอร์มฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยของปีนี้ครับต้องบอกว่าทั้งรุกทั้งรับโดดเด่นมากจริงๆครับล่าสุดห้าเกมแล้วครับในในลีกเขาเองเนี่ยบุนเดสลีกาเยอรมันครับก็ไม่เคยแพ้ใครเลย ซึ่งแบบการชนะได้เลยหลาย ๆ เกมด้วยครับซึ่งมาเกมเยือนเกมนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วควรแพ้ แต่ในการที่เปิดมาเหมือนไม่ไม่เอาอะครับก็เลยคิดว่าวันนี้เต็มที่ก็ เบียดคว้าชัยครับในน้อยหนึ่งประตูแล้วกันครับสำหรับฮอฟเฟนไฮม์แล้วกันเนาะวันนี้ผมขอเลือกเชียร์ฮอฟเฟนไฮม์แล้วกันครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าอยู่รองมาจริงๆเนี่ยต้อง ต้องมีความน่าจะเป็นสักนิดสักหน่อยครับแต่ว่านี้ไม่มีเลยครับซึ่งกำแพงที่เปิดออกมาในเกมในบ้านต้องการันตีชนะหนึ่งประตูเนี่ยเปิดมาเสมอสุดท้ายแล้วครับเสมอไม่มีโมเมนตัมครับทุกคนครับเสร็จฮอฟเฟนไฮม์อยู่ดีครับวันนี้หนึ่งตัวจัดหนักจัดเต็มครับที่เราตรงนี้เนี่ยจัดไปที่ฮอฟเฟนไฮม์ทั้งใจครับจะไปกำแพงไหนก็ได้แต่ขอให้เป็นฮอฟเฟนไฮม์ชอบตามทุกท่านสวัสดีครับ